วันนี้จะมาคุยเรื่องของเลข 84 นะครับ 84 คือราหูกับดาวพุธ 8 คือราหู 4 คือดาวพุธ ความฉลาดหลักแหลม 8 คือนักเลงนะครับ ก็คือราหูนั่นแหละ ใครที่มี 84 เนี่ยมักจะเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลม ถึงขั้นฉลาดแกมโกงด้วย แล้วใครที่ใช้ 84 มักจะเจอเพื่อนฝูงที่เป็นนักเลงครับ แล้วก็มักจะมีเพื่อนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเยอะ อย่าไปค้ำประกันอะไรให้ใครนะครับ สถิติของคนที่ใช้ 84 เนี่ยมักจะโดนหักหลังครับ คือเราต้องเป็นอย่างนั้นก่อนอะเราถึงจะดึงดูดเลขแบบนั้นนะครับ เป็นคนที่ฉลาดมาก มีไหวพริบปฏิภาณสูง มีเหลี่ยมนักเลงอะเอาไว้ง่ายนะครับ เลข 84 เนี่ยหรือ 48 เนี่ยมันเหมือนกันนะครับ ความหมายเดียวกัน สลับหน้าสลับหลังแค่นั้นเอง แนะนำไม่ให้ใช้นะครับ แนะนำไม่ให้ใช้ ใครที่ใช้ 84 มานานจะรู้เลยว่า มีแต่บริวารที่เป็นคนเจ้าเล่ห์ฉลาดเกมโกง ลองไปสังเกตดูนะครับ แล้วจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือเลขมันดึงดูดทรัพยากรด้วยครับ ดึงดูดคนเหตุการณ์ต่างๆ ให้เป็นไปตามความหมายนั้นนะครับ ลองดูกันนะครับ